ทำไมหลายประเทศในอาเซียนถึงอึ้งกับจรวดของกองทัพบกไทยที่วิจัยขึ้นมาเอง และจรวดรุ่นนี้นั้นคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับโดยเว็บไซต์วิเคราะห์ทางทหารหลายประเทศได้ลงไว้นะครับว่ากองทัพบกไทยมีพัฒนาการเทคโนโลยีทางจรวดที่น่าสนใจนะครับโดยอาวุธจรวดรุ่นนี้เรียกว่า ดี ที ไอ สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร และจากข่าวล่าสุดนะครับกองทัพบกไทยเนี่ยสามารถผลิตจรวดที่ยิงไกลสุดได้ สี่สิบ กิโลเมตรได้เองแล้วนะครับโดยเป็นการวิจัยต่อยอดนะครับจากระบบจรวดแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ที่ยิงได้ระยะค่อนข้างจะใกล้นั้นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สามารถยิงได้ไกลสุดถึง สี่สิบ กิโลเมตรนั่นเอง และจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีการทดสอบอยู่แล้วหลายครั้งนะครับว่าเป็นระบบอาวุธที่ได้ผลมากๆนะครับเราสามารถผลิตและวิจัยได้ขึ้นมาเองด้วยซ้ำไปโดยข้อดีของจรวดหลายลำกล้องนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานที่หลายประเทศเขามีใช้นะครับข้อดีก็คือเป็นระบบอาวุธที่ใช้โจมตีปูพรมทำลายหวังผลนะครับสามารถยิงใส่ฐานที่มั่นทางทหารขบวนรถถังหรือขบวนทหารราบของข้าศึกได้เป็นอย่างดีและจะเห็นได้เลยนะครับว่าทางกองทัพบกไทยของเราเนี่ยนะครับมีการวิจัยอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่อย่างเสมอนะครับให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างดีนั่นเองและหลายประเทศเองก็อึ้งนะครับว่ากองทัพบกไทยมีพัฒนาการเทคโนโลยีที่ดีมากนะครับและเป็นข่าวที่ทึ่งในวงการประเทศในอาเซียนเลยทีเดียว